สวัสดีนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็ มาตกชิงหลิวบ่อมานะครับผม เป็นเก็บตกบ่อน้าหมานนะครับผม ที่ ตำบลแม่ลาแถววัดสะเดานะครับผม รอบนี้ก็ค่าคัน200 บาทนะครับ
มี
ตกเป็นระยะ 3.9 ไม้ตาย2ตะขอครับ ไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็นลำระเบิด
ปลาปล่อย ปลาปล่อยทุกอย่าง
เกี่ยวชิ้นขนมปังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็คนล้มรวมครับผม
บอกว่าอย่าปลามาลงให้ตก เอาสิอยากเก็บก็เอาเลย
เล็ก บ่อมันเล็กไป
สายห้าเรียบอ่ะพูดตามเดียว
หมาย
เออ
มาแล้วครับปลาแต้มแรกนะครับผมเป็นทับทิมนะครับผม
กำลังจะลง
เปิดหัวได้สวยนะครับ
เข้ามาวัดสะเดายัง
หลุด
ก็กินเรื่อยๆนะครับผม เป็นปลาตะเพียนนะครับผมวันนี้ ก็ กินท่ามกลางฝนพรำๆเลยนะครับ
เรียบไปดู นาดีล้วนเลย โอ้ยเหี้ยแดงไล่ปะล่ะ ไป
สลิด
ปลาสลิดกินอ่ะ
ตัวนี้เป็นปลาสลิดไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์ฝ่ามือนะครับ
พ่อผมบ้านเกต ไอ้บน
ไปที่จุนฮะ ตัวนี้เป็นปลานิลนะครับผม ดูดีแล้ว
ยังไม่ได้
เป็นปลานิลมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นตะเพียนไซส์สวยนะครับ
มีตะเพียนตัวเดียว
น่าจะปลาเกี่ยว ตัวนี้เป็นทับทิมนะครับผม แต่ตัวเบ็ดเกี่ยวท้องมานะครับ โอ้ยตัวนี้แกไม่ได้
ได้นี่
อ่ะ
เอา ไอ้เหี้ยมาให้เดียวยาวเดี๋ยวไปตกบ้าน ตายแล้วไม่มีตก เลิกร้องเลย เดี๋ยวจะโดนกู
เอ้ยนินด้วย
ไอ้นะ
วันนี้ก็หนักไปทางสายขาวนะครับผม
เปลี่ยนตัวตีอยู่
แต่เพียนกินเยอะมากนะครับวันนี้
นี่ก็วัดไม่ไหวเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแล้ว
เราวัดสีขาว
วันนี้ให้แดดดีๆอะไรก็กิน
จ่ายกันแล้วทางนั้นน่ะ จะมาตกฟรีได้ไงอ่ะ
ไม่ได้ใส่ทุ่นเลย
สายวิ่ง
โอ้โหโดดข้างบน
ไปด้วย ไอ้แซมก็ได้ที่ยกน้ำแข็ง
นี่ไปแล้ว
ใหญ่ โอ้ยแล้วกูพัดไงท้องเลย
จะบอกว่าปลาเกี่ยวอะ
อะไรอ่ะ
นิน ฉันกูมีตกโอ้
เร็วอ่ะ
ใช่ใช่
เมื่อวานได้50
นี่ทีแรกอีดอก
ยอมไม่ได้ มานั่งนี่
ถอน ครับผมคลิปนี้ก็ได้พอๆกับ เปิดซิงน้ำแรกเลยนะครับผม คลิปนี้เป็นเก็บตกนะครับ ก็ได้ 12 กิโลครับผม ดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ